สวัสดีตอนบ่าย 3:30 ของวันที่ 23 นะครับ ก็วันนี้ มาจอบดูต้นยางนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกไป นะครับ ปรากฏว่าต้นยางยังแห้งไม่สนิท หรือพูดง่ายๆว่าไม่แห้งเลย ไม่ใช่ไม่สนิทด้วย น้ำยังเยิ้มยังฉ่ำอยู่เลยนะครับ คิดว่าจากนี้นะครับบ่าย 3:30จนถึงตี 2ตี 3เนี่ย น่าจะแห้งทันนะ หรือยังไงถ้าเกิดไม่มีอุบิเหตุไม่มีฝนซ้ำมาอีก เดี๋ยวคืนนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ แต่ว่าจะให้เพื่อนๆมาดู ความ เขาเรียกอะไรอะ จะว่ายากลำบาก หรืออะไรในช่วงหน้าฝนนี้ก็คงจะเจอกันทุกคนนะครับ ชาวเกษตรกรสวนยาง วันนี้ก็เลย มาอีก action หนึ่งให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้ อาจจะดูบรรยากาศแปลกๆนิดนึงเพราะว่า ปกติบ่าว.โรจจะพามาตอนกลางวัน วันนี้ ตี 5:30นะครับ ก็คิดว่าต้นยางมันจะแห้งแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่า ยังชื้นอยู่เลยนะครับ เปียกอยู่เลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าฝนตกตั้งแต่ เที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ จนถึงบ่าย 3นะครับ ตกแรงตกนาน ก็ทำให้ความชื้น ทำให้ ต้นยางยังเปียกชื้นอยู่เลยนะ คิดว่าคงไม่สามารถกรีดได้สำหรับคืนนี้ นะครับ จะได้อยู่นะครับ อันนี้คือน้ำฝนนะครับ ที่กรีดไว้วันก่อนโน้นนะครับ เปียกอยู่เลยนะฮะ เสียดายเสียดายไม่ได้เข้าแล้ววันนี้ คงกรีดไม่ได้ นี่คือในช่วงหน้าฝนนี้ก็ ต้องยอมรับแล้วว่า สถิติการกรีดการได้ผลผลิตเนี่ยมันจะน้อยกว่า ในช่วงฤดูอื่นนะครับ ก็ ต้องทำใจ คงกรีดไม่ได้นะครับ วันนี้คงต้องกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดูช่วงประมาณสัก9 โมง 8-9 โมงเนี่ยอีกประมาณสัก จากนี้ไป3 ชั่วโมงเนี่ย จะแห้งไหมนะครับ ถ้าแห้งเราก็จะสามารถกรีดได้นะครับ เดี๋ยวมาตามดูครับในช่วง9 โมงนะครับ ช่วงนี้ขอปิกบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ขณะนี้เวลา 8:30 น.นะครับ ยังไม่มีแสงแดดเลยนะพี่น้องครับ ที่พื้นที่ของบ่าวโรจน์ยังมีหมอกนะคุมอยู่นะ แสงแดดยังไม่มี ฉะนั้นต้นยางก็ ยังไม่แห้งเลยครับเลาะดูเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถที่จะกรีดได้ในช่วงเวลา 8:30 น.นะครับ คิดว่าวันนี้ก็คงไม่ได้กรีดแน่เพราะบ่ายๆเดี๋ยวก็มีฝนมาอีก นะครับ ฉะนั้นก็ วันนี้ก็คงต้อง หยุดงาน <laughs> 1 วันในช่วงฤดูฝนนี้ก็จะเป็นเสียอย่างนี้แหละครับ ถ้าฝนตก ก็ต้องรอ ถ้าหยุดแล้วก็ต้องรอให้ต้นแห้งซะก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นผลเสียกับ ต้นยาง <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวรอช่วงไหนที่สามารถกรีดได้ ก็จำเป็นจะต้องกรีด คือเราไม่สามารถที่จะเลือกเวลาที่เหมาะสมได้นะครับ เอาเป็นเวลาที่สะดวกกรีดในช่วงหน้าฝนนะครับ เวลาที่ไม่มีฝน เวลาที่ต้นแห้ง นั่นคือเวลาที่ ต้องกรีดได้ ของ พี่น้องชาวสวนยางนะครับ ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้กรีด เพราะว่าถ้าอาชีพเกษตรกรสวนยางจริงๆเนี่ย รายได้หลักก็มาจาก การกรีดยางใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้กรีดก็นั่นก็แสดงว่าเราหมด รายได้ ไม่ได้กรีดวันหนึ่งก็หมดรายได้ไปวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ โอ้โหอย่าให้ถึงอาทิตย์เถอะครับ ถ้าถึงอาทิตย์นี่ตายแน่เลย เอาละครับสำหรับวันนี้ บ่าวโรจน์ก็คงจะต้องขอหยุดพัก การกรีดยางเสียก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามาในช่วง ตี 3ตี 4นะครับถึงตี 5ก็ไม่ได้กรีดรอจนถึงตี 5ก็ไม่ได้กรีด มาอีกช่วงหนึ่งก็ 8:30 นก็ยังไม่แห้งนะครับ ยังฉ่ำอยู่เลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่า วันนี้จะได้กรีดไหมนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนยางทุกๆท่านทุกๆภาคทุกๆจังหวัดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ